สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการแข่งขันของลีกตุรกีนะครับ ซึ่ง เป็นการแข่งขันในวันที่ 19 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันของคู่ Fenebahce พบกับ Sariyer นะครับโดย Fenebahce เอาชนะไป 3-1 เซตนะครับ โดยเซตแรกนะครับ Fenebahce เอาชนะไป 25-13 เซตที่ 2 Sariyer เอาชนะไป 25-18 เซตที่ 3 Fenebahce เอาชนะไป 27-25 เซตที่ 4 Fenebahce เอาชนะไป 26-24 นะครับซึ่งก็ถือว่า Sariyer เนี่ยทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับก็ดิวกันไปหลายแต้มเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ของ ชาวตุรกีหลังจากจบการแข่งขันคู่นี้กันนะครับ คือ Fenebahce เนี่ยเป็นทีมอันดับท้ายเป็นทีมอันดับต้นตารางนะครับส่วน Sariyer เนี่ยเป็นทีมอันดับท้ายตารางนะครับแต่ว่าสามารถเอาชนะ มาได้ตั้ง1เซตแล้วก็ได้แต้มดิวไปถึง หลายแต้มเลยทีเดียวเลยนะครับ โดยที่ ชัชชุอร โมกศรีเนี่ย ทำไปถึง16แต้มนะครับส่วนอัจฉราพรคงยศเนี่ย ทำได้ที่9แต้มนะครับ ทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ของชาวตุรกีต่อทีม Sariyer กันนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า เอ็กซาซิบชิ คุณไปให้แต้ม Sariyer ถึงที่แต่กลับเอาชนะ THY ขาดลอยเนี่ยนะ คอมเมนต์ที่2บอกว่า ฉันว่า Sariyer เป็นทีมที่ดีกว่า THY นะ คอมเมนต์ที่3บอกว่าเดี๋ยวนี้พวกเขาดูเก่งขึ้น คอมเมนต์ที่4บอกว่าผู้เล่น Sariyer แก้ไขบอลดีมากและลีล่าก็จัดการได้ดีดังนั้นพวกเขาจึงน่าอันตรายเมื่อเขาเริ่มจุดติด แต่ไม่ใช่กับ FB คอมเมนต์ที่5นะครับ ตามตำรา THY ดีกว่าเยอะแต่เกมของ Sariyer ทำให้ฉันเพลิดเพลินมากกว่า คอมเมนต์ที่6บอกว่า ยินดีด้วย Fenebahce Sariyer ก็สมควรได้รับคำยินดีพอๆกับ Fenebahce ฉันชอบเกมวันนี้มากพวกเขาเก่งมากจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่า มันเป็นการต่อสู้ที่เยี่ยมมากยินดีด้วยกับชัยชนะพวกเขาดูค่อนข้างเฉื่อยเมื่อเทียบกับ ตอนแข่งวากิฟ การดิ้นรนของ Sariyer ควรค่าแก่ความยินดี ในขณะเดียวกันทุกคนเล่นดีมาก แต่ความดาวเด่นในวันนี้คือลาซาเลวา คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่า ในอีกทางหนึ่ง คนที่ไม่สนับสนุน Sariyer ไม่ควรอนุญาตให้ดูวอลเลย์บอลนะ พวกเขาเป็นทีมที่อายุน้อย เต็มไปด้วยพลัง และเป็นทีมที่ดูแล้วสนุกมาก พวกเขาจะดียิ่งกว่านี้ ถ้ารวมผู้เล่นที่หายไปด้วย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า Sariyer เป็นซูเปอร์ทีมที่ควรค่าแก่การลงทุนในอนาคต การดิ้นรนของพวกเขามันแตกต่างอย่างมาก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า Sariyer เล่นกับตำนานจริงๆ แม้ว่ามันจะไม่ใช่แมตช์ที่มีคุณภาพมาก แต่ก็เป็นการเตรียมพร้อมที่จะพาเราก้าวขึ้นไปสู่การดิ้นรนที่มากขึ้น ทั้งสองทีมควรได้รับการแสดงความยินดี ยินดีด้วยกับลีล่าและครูซ เด็กเก่าเฟเน เซตเตอร์ ลิเบโร คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า Sariyer เป็นทีมตัวเล็ก พวกเขาสร้างกลยุทธ์ของตัวเองด้วยการรวมตัวแก้ไขบอล ดังบล็อก ตีบิดทแยงมุมอย่างเฉียบคม ไม่มีที่ว่างในฝั่งของพวกเขาให้เราตีบอลลงได้ มันเยี่ยมมากที่ลีล่าไปเพิ่มประสบการณ์ในทีมแบบนั้น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ยินดีด้วย Sariyer พวกเขาเล่นได้ดี คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ตัวตบของไทยเล่นค่อนข้างดีเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า แมตช์เฟเน่ Sariyer ยอดเยี่ยม ตะลึงมาก Sariyer เป็นทีมที่ดีเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า Sariyer เล่นดีมาก เราไม่ดีเลย เรารู้วิธีเอาชนะ อย่างน้อยเราก็ไม่ไร้ความต้านทานเหมือนซีซั่นที่แล้ว ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวตุรกีที่มีต่อทีม Sariyer ซึ่งเป็นทีมท้ายตารางนะครับ แต่ตอนนี้สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยจากที่อยู่อันดับท้ายตารางตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 8 ของตารางแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมครับ